เมื่อสิ้นบุญของพระบิดานามว่าพระองค์ทรงบดินทร์ ตอนนี้ราชบุตรกฤษดา จะแต่งตั้งตัวเองเป็นจอมประมุขสืบทาน ก็จะมีราชครูมังกูโดมที่อยู่ใกล้ชิด เป็นไงราชครู
ลำได้สง่างามมากเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำ ชมการไร่รำเสมอพม่า จากพระเอกบ้านสามบ่อพระเอกน้องบิ๊ก พระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอล ทายาทของพระเอกตุ๊กแกทอง เป็นพระเอกผู้มากไปด้วยความสามารถนะครับ แสดงได้หลายบทบาทครับพี่น้อง หวังจะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ ในขณะที่กฤษดาก้าวขึ้นไปบนบัลลังก์เหมือนมีเงาของใครคนหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ถีบเจ้ากฤษดาตกลงมาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พระองค์เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ ลงมาทำไมพระเจ้าค่ะพระองค์
ไอ้กฤษดา บัลลังก์แห่งนี้ ถ้ากูไม่อนุญาต มึงก็นั่งไม่ได้ไอ้กฤษดา
เสด็จพ่อ
อะไรวะ
อะไรวะ นี่เกลียดกลัวทั้งผีเลยหรือไง
พระองค์นี่เพิ่งตายนี่เฮี้ยนขนาดนี้เลยเหรอ
ห้ามดีนักเหรอ ไม่เป็นไร บัลลังก์นี้นั่งไม่ได้ ข้าไม่นั่งก็ได้ เดี๋ยวข้ากฤษดา จะสร้างปราสาทซ้อนปราสาท สร้างบัลลังก์ซ้อนบัลลังก์ ออกว่าขานการแผ่นดิน แทนพระองค์ทรงบดินทร์เอง อย่าว่าแต่ผีเลย แม้คนดูที่นั่งอยู่ที่นี่ ถ้าฉันจะทำอะไร ก็ห้ามฉันไม่ได้ แล้วฟังเอาไว้นะ และจำด้วย ถ้าลิเกยังไม่เลิก ใครหนีกลับบ้านก่อน สาธุ ไอ้ผัวตีให้ตาย